รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับสำหรับ FC Bmw นะครับของทางเพจ Mega Moto นะครับย่อมรู้ดีนะครับว่าช่วงนี้มาแรงแซงทางโค้งมากๆนะครับกับเจ้า BMW Series 7 นะครับวันนี้นะครับทางร้าน Mega Moto จัดให้นะครับทีเด็ดเด็ดดวงนะครับมากๆเลยนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า BMW นะครับ 730Li นะครับ E66 นะครับ Long Wheelbase ตัวยาวนะครับ ปี 2004 นะครับ ออปชั่นท็อปจัดเต็มนะ เต็มแค่ไหนนะครับ เรามาดูกันเลย หล่อจัดชัดจริงนะครับ ขอเริ่มจากช่วงหน้าก่อนเลยนะครับ หล่อเหลาเอาการมากๆนะครับ กับชุดกันชนหน้าแต่งนะครับ จาก Alpina นะครับ ดูไปไง Alpina ชัดเจนไหม หล่อมากนะครับ สีนะครับ มาเลยครับ ไล่มาครับ เงาฉ่ำสดสวยนะครับ นั่งแล้วดูมีสง่าราศีมากๆนะครับคมสันรถนะครับ โอ้โห บาดตาบาดใจนะครับ เอามือลูบแบบนี้ได้เลยนะฮะ บอกเลยนะครับ นั่งข้างหลังอย่างนี้นะฮะ วันนี้ผมนั่งแน่นอนนะครับ ดูดีมีชาติตระกูลนะครับ ถึงหน้าตาจะไม่ให้ก็เถอะนะฮะ หล่อจัดชัดจริงขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะฮะ นี่ครับขับกันอย่างสบายใจนะครับ ภาษีนะครับหมด 30 มีนาคมปีหน้าเลยนะครับ 2564 ใช้งานกันยาวๆนะครับ บอกเลยครับท่านผู้ชมคันนี้นะครับ เด็ดดวงสุดๆแล้วนะฮะผมนะครับเห็นแล้วชอบเลยนี่ ฟิล์มเขียวนะครับ โชว์ภายในนะครับดูครับ แค่กล้องซูมนะครับดูเป็นไงครับดูนี่ที่วางแขนตรงกลางนี่เห็นอะไรไหมออปชั่นจัดเต็มนะครับคันนี้ มาดูด้านท้ายกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเด่นๆเป็นสง่าเลยนะครับชุดสปอยเลอร์แต่งนะครับจาก Alpina เหมือนกันนะครับคันนี้นะครับติดตั้งกล้องหลังนะครับเชื่อมต่อกับระบบ iDrive เรียบร้อยแล้วนะฮะภายในเป็นยังไงอุ้มเปิดโชว์หน่อย
นี่รีโมทเลยดีกว่า เนี่ย
โอ้โห
730ธรรมดาไม่มีนะ
โอ้โหเป็นไงครับกว้างขวางสะอาดตานะครับคันนี้น้ำมันล้วนๆนะครับไม่มีติดแก๊สนะฮะ ไหนดูภายในนั่นสิ นี่ครับยางอะไหล่นะครับแม่แรงอยู่ครบนะฮะ
ปิดด้วยปิดด้วยปิดไฟฟ้า
เหรออ๋อที่สำคัญนะ
ปิด นี่ปิดตรงนี้สิ
เอาแยะโชว์ลาวแยะ
โอ้
กดดิ
นี่
คันนี้นะครับออปชั่นระบบดูดด้วยนะฮะ นอกจากระบบท้ายดูดแล้วนะครับคันนี้นะครับออปชั่นตัวท็อปนะครับระบบประตูดูดนะครับงงนะสิว่า BM มีประตูดูดด้วยเหรอ ไม่ได้มีแค่ปาวานนะ 730Li ตัวท็อปนะครับเอาออปชั่นท็อปนะครับคันนี้ มาดูข้างนี้ต่อ มาครับ และบานสุดท้ายนะฮะ ครบสมบูรณ์ ระบบกระจกไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมขออนุญาตเปิดทีเดียว4บานนะครับสั่งการจากรีโมทครับผม
นี่นะครับ ดูให้จบดูให้จบดูสลูปด้วยดูสลูปด้วยนี่ดูสลูปด้วยดูสลูปด้วย
เฮ้ย โอ้โหคันนี้
เป็นไงไม่ได้เปิดแค่ประตูนะสลูปด้วย
กะจะยังไม่บอกนะกะให้ขึ้นไปนั่งภายในแล้วค่อยดูนะเนี่ย
เดี๋ยวปิด ให้ดูด้วยนี่นะปิดให้ดูด้วย ดูสลูปด้วย ปิดแล้ว นี่ไง
เฮ้ย
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆมาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อนะครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์เดิมนะครับรหัส M54 เกียร์ไฟฟ้านะครับ 3,000 ซีซีนะครับขับสบายสบายนะครับเข้าเกียร์ง่ายๆระบบไฟฟ้านะครับเดินทางไกลนี่แบบโอ้โหนุ่มๆอ่ะเดินทางไกลได้เลยนะฮะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับผม ท่านผู้ชมครับก่อนจะดูภายในนะครับขอเริ่มจากแผงประตูเลยนะครับเดิมๆสวยๆกิ๊บๆนะครับดูครับดูหนังดูทีมลายไม้ซะก่อนนะฮะเป็นไงครับเงางามมากๆนะครับเอาละครับผมขออนุญาตปรับกระจกไฟฟ้านะฮะเพื่อเอาลงก่อนนะครับเพื่อจะดูกระจกมองข้างนะฮะ มาใช้งานปกตินะครับ มาดูกันต่อครับที่เบาะนะครับเบาะเดิมนะฮะหนังเดิมนะครับสวยๆหรูหรานะฮะระบบไฟฟ้าสมบูรณ์เช่นกันนะครับเดินหน้าครับ ถอยหลังครับ พนักพิงครับ เอาลงอีกทีครับหัวหมอนครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน นี่ครับ ปื๊ด มาต่อกันที่คอนโซลครับท่านผู้ชมดูให้ดีครับเริ่มจากแผงแอร์เลยนะครับดูทีมลายไม้นะครับเงางามสดสวยมากๆนะครับคอนโซลนี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับดูหน้าจอ iDrive ซะก่อนนะครับนี่ครับดูเดี๋ยวจะดูการ์ตูนนะครับเดี๋ยวจะเปิดการ์ตูนดูตอนขับนะฮะ
มีเอลซ่าให้ดูด้วย
ดู มีเอลเอ้ยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ใจเย็นไอ้หนูดูครับที่วางกงวางแก้วนะครับคอนโซลกลางนะครับปรับเบาะนะครับตัวหมุน iDrive นะครับทุกอย่างสวยสมบูรณ์เป๊ะมากๆมาดูด้านคนขับกันต่อเลยครับเริ่มจากแผงประตูเช่นกันครับผมหนังเดิมๆนะครับทีมลายไม้เงางามนะครับปุ่มสั่งการต่างๆนะครับไม่มีลอกเลยนะฮะสวยๆนะครับอุ้มเอากระจกลงแล้วปรับกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างไฟฟ้าให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
นี่ครับ ครับก็ลงเป็นออโต้นะครับ ขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงครับ
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูจุดที่ใช้งานบ่อยนะครับนั่นก็คือที่นั่งคนขับนะฮะดูครับหนังเดิมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะฮะเอาละครับ test ระบบเบาะไฟฟ้าหน่อยนะครับเดินหน้าครับ ถอยหลังครับ พนักพิงครับ ครับหัวหมอนนะฮะ ขึ้นครับเอาลงครับผม มาดูที่พวงมาลัยกันต่อนะครับเป็นพวงมาลัย Airbag Multi Function นะครับปรับไฟฟ้านะครับระบบ Welcome Seat นะฮะเดี๋ยวผมจะปิดก่อนนะครับ นี่นะครับอุ้มเหยียบเบรกหน่อย รบกวนนิดนึง
ภาระอีกแล้ว
แล้วปรับไฟฟ้าให้ท่านผู้ชมดูด้วย
นี่ ขึ้นลง ออก แล้วเข้า
ท่านผู้ชมครับมองบนนิดนึงนะฮะ ทีเด็ดของคันนี้แหละครับโอ้โห moonroof นะไม่ใช่สลูปนะ ครับดูนะครับระบบออโต้นะฮะไม่ต้องกดค้างเลยนะฮะ โอ้โหเป็นไงหรูหราสบายสบายนะฮะ ปิดนะครับลื่นๆใช้งานสมบูรณ์นะครับ เอาละครับมาดูนี่ต่อนะฮะไฟแต่งหน้าทุกระบบใช้ได้หมดนะครับ ท่านผู้ชมครับมาดูด้านที่นั่งผู้โดยสารกันมั่งนะครับบอกเลยครับวันนี้บรรยายเยอะหน่อยนะครับออปชั่นมันเยอะจัดนะครับดูแผงประตูกันก่อนแล้วกันนะครับเดิมๆสวยๆนะครับปุ่มสั่งการด้านหลังนี่ก็เยอะนะครับเมื่อกี้ผม test กระจกไปแล้วนะครับนี่เอาออปชั่นไปเลยแล้วกันนะครับผมจะสั่งจากด้านนี้นะฮะ นี่ครับ ม่านนะครับม่านข้างนะครับระบบไฟฟ้านะครับช่องเล็กด้วยอ้าวนี่เป็นไงอ้าว
ครบ
ครบนะครับ มาดูข้างนี้กันต่อครับ นี่ครับม่านเล็กนะครับ ม่านเนี่ยม่านข้างนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นไหนๆมาระบบม่านแล้วนะครับดูม่านหลังไฟฟ้าซะก่อนนะครับ โอ้โหเป็นไงครับปกติหมดนะครับ ความแตกต่างนะครับระหว่างออปชั่นตัวท็อปนะครับกับออปชั่นตัวธรรมดานะครับท่านผู้ชมมองบนนิดนึงนะครับนี่ครับดูชุด built-in ชุดนี้นะครับแอร์นะครับเย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอนนะครับสามารถปรับเองได้เลยนะครับซ้ายขวาแยกกันไปเลยนะครับไฟตรงนี้ใช้ได้หมดนะฮะปึ๊บปึ๊บ นี่ครับโอ้โหกระจกแต่งหน้านะฮะ และนี่ครับดูนี่ให้ดีครับเยอะจัดชัดจริงเลยครับ คอนโซลกลางตัวนี้นะครับสั่งการ iDrive หน้าจอหลังอย่างนี้นะสามารถสั่งดูเองได้เลยนะฮะ ที่สำคัญนะครับปรับเบาะไฟฟ้าครับผม นี่ครับเอาลงนะครับ เอาขึ้นนะครับ หัวหมอนนะครับ นะครับ อีกข้างหนึ่งมองไม่เห็นเดี๋ยวก่อน
ปั๊มเหมือนกันเลยอีกข้างเนี่ย
นี่ครับ หัวหมอนนะครับ เอาลงเดี๋ยวจะหาว่าท็อปไม่พอนะครับรบกวนกล้องนะครับมองนี่หน่อยนะครับ ตู้เย็นนะครับตู้เย็นนะฮะโอ้โหไว้แช่เครื่องดื่มเย็นๆนะครับนั่งเดินทางกันไกลๆนะครับจิบซะหน่อยสบายอารมณ์นะฮะ
แอร์แยก
อ้าวลืมเลยมัวแต่ดูไอได้นะครับนอกจากแอร์ด้านบนนะครับแอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับกับตู้แอร์แยกด้านหลังมาอย่างนี้นะครับนี่ครับไว้เสียบที่ชาร์จนะครับก็แยกกันไปเลยซ้ายขวานะฮะ นี่ครับที่วางแก้วครับอยู่ครบๆนะฮะ
ขออนุญาตตากล้องนิดนึงนะครับเมื่อกี้พี่บอลไม่ได้เปิดให้ดูอันนี้ไง
อะไร
นี่เห็นไหมจอหน้าจอหลังเหมือนกันเลยดูเอลซ่าเหมือนกันได้เลย
มึงหาเรื่องลิขสิทธิ์อีกแล้วนะเนี่ย
มันแค่ภาพไงไม่มีเสียง โปรดหนังให้เขาด้วยเนี่ย
ตัวดีเลย ตัวดีเลยลองขับจริงนะครับน้องอุ้มออกตัวเลยครับผม
ขอดูก่อนได้ไหมอ่ะ
ดูการ์ตูนทำตัวเป็นเด็กน่ารักเอลซ่านี่นะครับดูนะครับไอไดหน้าหลังนะครับนี่เล่น
เอา ลูกผมชอบดู
DVD อยู่นะครับ แต่พอขับปุ๊บคนขับก็จะอดดูไปนะฮะตัดอัตโนมัติระบบ
ชื่อเหมือนกัน
safety นะครับ ข้างหลังมืดจังเลย
ขอดูอีกสักหน่อยก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้โตแล้วห้ามดูเอาม่านลงหน่อย นี่ตอนแรกนะครับผม test จากด้านนู้นนะครับอันนี้ผมสั่งการจากด้านนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะ ม่านข้างด้านนู้นนะครับ นี่ครับม่านด้านหลังก็เอาลงไปเลยแล้วกันนะครับ มีอะไรดื่มไหมเนี่ย โอ้โหทำไมไม่เตรียมพร้อมเลย
ไม่ให้ตังมาก็ไม่เตรียมหรอกครับ
โอ้โหไม่มีอะไรให้เลยนี่ได้ยินเสียงไหมตู้ทำความเย็นเนี่ยถ้าเอากล้องส่องเข้าไปเลยเนี่ยเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับของคันนี้นะฮะเพียงแค่คุณเปิดประตูเข้ามานะครับคุณก็จะได้สัมผัสกับกลิ่น BM คุ้งๆเลยนะครับนี่ถ้ากล้องมันมีจมูกก็คงจะดีหรอก นี่เป็นไงผมนั่งสบายๆนะครับปรับเบาะซะหน่อยปรับเบาะไฟฟ้าเอาโถ ยังเดี๋ยวก็โอ้โหเอ้ย
ลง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 ขอสักหน่อย
เป็นไงเทสเครื่องเคลียร์ช่วงล่างก่อนเลย
เอ้ยพุ่ง
สมบูรณ์มากนะครับ
พุ่ง พุ่งมาก เครื่องเกียร์สมบูรณ์
นี่ ไม่ได้รู้สึกกลัวเลยบอกเลยเพราะมันนั่งนิ่มมากๆกลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับผมขออนุญาตปรับเบาะไฟฟ้าหน่อยนะฮะ นี่ครับ ถ้าคนหัวสูงหน่อยนะครับก็เลือกเอานะครับตากล้องก็สามารถปรับเองได้นะครับที่ฝั่งนี้นะฮะ ผมคงไม่ต้องมานั่งปรับให้หรอกมั้งนี่ครับเกะภายในนะครับ อยู่ครบนะอ่ะเอาหน่อยไหมเดี๋ยวปรับให้
ไม่ต้องยุ่งนั่งได้แล้ว
เออ
เรื่องความเย็นนะครับท่านผู้ชมนี่ชุด built-in ชุดนี้นะครับออปชั่นเหมือนตัว735 up ขึ้นไปใช่ไหมอุ้มแต่ในราคาเป็นตัว730นะครับก็จะบอกเลยว่าดูครับนี่เป็นไง
ใช่ครับ
ปกติมีไหมไม่มีนะฮะนี่ปรับแอร์อุณหภูมิเองเลือกเองนะครับระบบไฟตรงนี้ติดหมดนะฮะนี่ครับไฟแต่งนงแต่งหน้าเลือกเอานะครับ ทีนี้นะครับระบบ iDrive นะครับผมก็สามารถสั่งการจากตรงนี้ได้เลยนะครับในที่ขณะที่ออปชันตัวปกติไม่มีนะฮะนี่ครับเข้าหน้าจอ iDrive นะครับEntertainment นะครับ ผมก็ขออนุญาตดูต่อเลยแล้วกันนะครับ
นี่ดูว่าปิด
อะไร
ข้างหน้าก็บังคับได้ครับผมไม่อยากดูด้วยเพราะผมไม่ได้ดู
มันน่าเกลียดมากๆเลยนะทำตัวอย่างนี้
ผมเปลี่ยนเลยดีกว่า
และอีกอย่างนะครับท่านผู้ชมอุ้มพี่อยากเปิดโลกทัศน์เปิดให้พี่หน่อย
อ่าฮะ
ระบบออโต้นะครับเพียงแค่สัมผัสนิ้วนะครับหลังคามูนรูฟนะฮะโอ้โหสว่างไสวขึ้นมาเชียวนะครับ ดีนะที่ฝนมันหยุดแล้วไม่งั้นสนุกสนานเลย
แต่ปิดก่อนก็ดีนะเหมือนกำลังจะตกอีกรอบเลย
<laughs> ท่านผู้ชมครับนั่งและชมความเพลิดเพลินนะฮะดูครับคอนโซลทีมลายไม้ทุกอย่างสวยสมบูรณ์นะครับ
คืออยากจะบอกอีกจุดหนึ่งนะตรงเนี้ยพวกลายไม้ถ้าสังเกตดีๆครับถ้าเป็น730ธรรมดาเป็นไม้ด้านนะ
นี่ไม้เงา
แต่อันนี้จะเป็นไม้เงาเนี่ยครับเงาหมดเลย มันจะ
อย่างนี้ก็เอา730ไปพ่นแลกเกอร์เองไม่ได้อะ
ออก ใช่ลายไม้มันมาไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวคันนี้จะช่วย test ให้กาญจนบุรี
ไปไหนอ่ะ
ขับเล่นไง
เอาอีกแล้วเหรอ
เออผมชอบขับรถอยู่แล้ว
แต่อย่างที่บอกนะครับเจมเจ้าของร้านนะครับเป็นตากล้องนะครับเติมน้ำมันทีเท่าไหร่อุ้ม500
500ก็เยอะ
ก็รถประหยัดน้ำมัน
แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งพี่คือเจ้าของเก่าอ่ะเขาไปใส่เหมือนน่าจะเป็น
อ๋อ
interface ซ้อนมาเนี่ยพี่มันจะมีรีโมท2อันเนี้ย ซึ่งผมยังไม่ได้ลองเล่นเท่าไหร่เลยเหมือนกันผมก็เลยยังไม่รู้นะนี่นะเนี่ยครับมันกดเปลี่ยนปุ๊บมันจะกลายเป็นจอ interface ซ้อนขึ้นมา
เอ้ย
นี่ฮะ2อัน เนี่ยครับมันจะมี AV2 เนี่ยมันจะมีแจ็คลอยอยู่ข้างหลังแล้วก็คือเราเสียบมันก็ขึ้นมาแยกมาเลย นะนี่แล้วกลับมาเป็น iDrive เดิมของมันเนี่ยรีโมทมีให้ control อยู่2อันเนี้ย
โอ้โห
ต้องไปลองเล่นดู
ต้องไปลองเล่นดูผมยังไม่มีเวลาลองเล่นเลย
ของเล่นเยอะจัดเลยแค่นี้ก็จำไม่หมดแล้วนะเนี่ย
ใช่
รถคันนี้นะครับผมลืมบอกเลขไมล์ไปนะครับคันนี้วิ่งมา 140,000 กว่าโลถือว่าวิ่งน้อยมากๆแล้วนะครับ
ตอนรับรถ150,000ครับ
นี่พี่
เอา10,000 โลเลยอ่ะถึงเหรอ
อยากให้พี่บอสดูนิดนึง
ขับเล่นๆกัน
หลังเบาะคนขับเนี่ย
ทำไม
มันจะมีบิลที่เจ้าของเก่า maintenance มา
อ๋อเนี่ย
ลองกระจายให้ผู้ชมดู
ลองดูเล่นๆแล้วกันนะ เรียกว่ารถคันนี้นะครับเจ้าของรักนะครับ
maintenance ดีมาก
service มาถึงเลยดู
service ถึงทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โหเป็นปึก
ใช่
เพียบ
เอ้าทำไมมีบินหนึ่งเขียนเรือนพญา
ฮะ
อันนั้น
ก็ไปส่งพี่ไม่ใช่เหรอ เออไม่น่าถามอะไรที่มันเข้าตัวนะ
พูดได้สิพี่เจเขาไม่ได้ดูนี่
เออเดี๋ยวกูจะบอกให้ดูคอยดู แล้วระบบการขับขี่มียังไงบ้างนี่ดูดิ test ดิ multifunction ต่างๆนี่
ก็เนี่ยครับเดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์ให้ดู นี่ครับก็เกียร์ อันนี้จะเปลี่ยนตรงนี้คล้ายๆหลักการก็เหมือน paddle shift ครับนี่ตอนนี้2แล้วผมก็เหมือนเดิมเลย
แม่
ปื๊ดแล้วก็เปลี่ยนเกียร์
เอาเชียร์ บอกเลยเร็วกว่านี้ก็ได้คันนี้นั่งสบายไม่กลัว
นี่แล้วก็คันนี้ไหนๆก็ไม่มีรถนี่ผมให้ดูอย่าง อันนี้คือ auto brake hold ของรุ่นนี้นะครับ นี่ ให้ตากล้องดูที่เท้าผมหน่อย ดูนะ นี่นะรถจอดอยู่นิ่งนะ ปึ๊บไฟ auto ขึ้นแล้วผมเอาเบรกเท้าออกเลยแล้วผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะผมเหยียบคันเร่งรถออกเลย ก็คือ auto brake hold ที่เวลาจอดอยู่กับที่แล้วมันจะขึ้นเบรกมือให้เราเองอัตโนมัตินะครับเวลาออกตัวก็ออกตัวต่อได้เลย
รีเสียงหน่อยรีเสียงหน่อยโอ้โหดังเกินแม่อย่างกับอยู่ในโรงหนังเคลื่อนที่
จริงแล้วบรรยากาศเบาะหลังฟินมากเลยนะปรับเอนได้เยอะขนาดนั้นนะ
ใช่ แต่ผิดที่เองอะวันนี้ไม่เอาเครื่องดื่มใส่ให้หน่อย
ไม่
แย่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 จริง
ให้ตังก็ไม่ใส่
ก็ซื้อให้หน่อยช่วงนี้ก็รู้ว่าพี่จน ยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า BMW 730Li E66 Long Wheelbase ณ อยุธยาคันนี้ครับผมบอกเลยนะครับออปชั่นสุดจัดขนาดนี้นะครับจัดให้ในราคาสุดคุ้มเลยนะครับป้ายแดงเท่าไหร่นะเกือบ7ล้านใช่ไหมซีรีส์7วันนี้จัดให้แบบงงๆไปเลยนะครับวันนี้ขออนุญาตเปิดราคาที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะครับที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้นะครับดาวเริ่มต้นที่ 109,000 บาทนะครับถูกใจนะครับมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับติดตามทางหน้าเพจก็ได้นะฮะขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับเพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ